ปานนานนานนานกูตีตื้อไม่บาน
เอา14มันบ่มีหยังตัวมันบ่เข้ากันกับตัวนี้เลย
ครับสวัสดีครับมื้อนี้ช่องปู่เยี่ยมพารวย ได้เวลาพักเที่ยง สิมาเบิ่งว่าพ่อใหญ่เนียงเป็นผู้จัดการนี่ กับพ่อใหญ่จานนี่
มาสิมา
เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ตัวใดนะครับ แนวทางเพิ่นคือคำนวณเลขมาปุ๊บเพิ่นสิให้ซื้อเลขลอตเตอรี่รัฐบาลเท่านั้นเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เบิ่งนะครับงวดนี้เฮาก็ไปติดตามเบิ่งว่าเพิ่นซื้อตัวใดแน่นะครับเอาตามหาเลยนะครับ
ใส่ปากกาใส่ปากกาใส่
กากถามตุจำตัวจำ
เอามา
อยู่ไสเนาะพ่อใหญ่เนียงบาทเนี่ยนี่ล่ะตรงนาอากาศแจ่มใสดีเนาะมื้อนี้เนาะเอาเห็นแล้ววันนี้อ้าวพ่อใหญ่เนียงสวัสดีครับผมพักเที่ยงพอดีเนาะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
เอาสิพากันเนาะเบิ่งว่าซื้อลอตเตอรี่โตใดเนี่ยบาทเนี่ยนะครับเอาพ่อเนียงลองย้ายให้เบิ่งเทละใบเทละใบมีจักใบ
อันนี้วิ่ง5กับ7
อ๋อ
นี่หลักสิบมันคือ5กับ7หลักหน่วยคือ7 8 9มันสิได้จังซี่57 58 59 77 78 79
วงกลมดูมักตัวได้โอ้พ่อใหญ่เนียงยืนยันเด้อ <laughs> เราเขียนกับมือเลยเด้อบาทนี่57
เท่านี้
57นำบ่ใหญ่
57ผมนี่ตัวนี้เรียก6ปองตัวนี้
เออ
ตัวเต็งมันคือมี3อันตัวนี้
มีสามอัน
มี3ปองตัวนี้มีตัว
อันนี้เรียกพ่อใหญ่เนียงเด้อนี่เด้อ
นี้ นี่เลข
เอาฟังทางนี้ของพ่อใหญ่จานฟัง
ตัวนี้ เลขนี่ของผู้ใหญ่จารย์เนี่ยให้ผู้จารย์มาบอกโอ้แล้วว่าคำนวณตัวใดตัวใดไม่หนักแน่นของเราแต่ว่าของข่อยนี่มาหา
พ่อใหญ่จานเราว่า
บ่หา กับ7นี่แหละ
บ่เว้าลำไรบ่เว้าดุว่าซั่นแต่ว่าให้ทายว่าซั่นเราว่าเอายืนยันว่าลอตเตอรี่ก็มีเท่านี้ละสิยืนยันลอตเตอรี่ให้
เลขมันที่เข้ากันเนี่ยของจานนี่ก็มี3ตัวนี้
เอาวงไว้ดู
นี่นี่นี่
มีเท่านั้นแม่นบ่
มี3ตัวเท่านี้ที่เข้ากันของเลขของตัวเนี้ยเนี่ย
เออเออ เออ
มีเท่านี้
เออ
58นี่ก็ตัดออกได้แล้วเนี่ยมันบ่นั่นไปบ่ได้
เอาขี้ตัดออกดูไง
เสียตัดจังซี่ได้
เออเอาน่ะปั๊บน่ะ
นี่จังซี่ได้ มันเหลือ57 59
เอาตัวใดคันเหลือสองตัวซ้ำเหนียว
นี่แหละ57 59 คัน57
เออ
59บ่ออกมันจะออกตัวนี้ปึ๊บทันที79เลขมีเท่านี้เลขทั้งหมด6ปองนี่สิได้แค่3ปองเท่านี้เลขงวดนี้
แต่ แต่ว่าจานเรายืนยันว่าตัวที่ได้ไงเขียนลงที่ดู750
เลย
นี่ มาขี้กูนี่ นี่ นี่ นี่
นี่เลขจานตัวเดียว
นี่เลขจานตรงเต็ง
เออ ก็เลยพาไปซื้อลอตเตอรี่ 750 เอายายเบิ่งดูลอตเตอรี่ มีตัวใดในใหญ่บาดนี่
เออ นี่เลขเรามาใส่
751 ก็มีบ่
751 ก็มี
เออ เอายายลอตเตอรี่แล้วเบิ่งบาด เอาลงจังซี่เลย มาเบิ่งใบแรกครับ
เบิ่ง เบิ่งนี่ดู เมียได้กิน
385 814
ตีแล้ว
ใบที่สองลงไปไง วางลงเลย อ่านเลยพ่อ
ไปเลย
131414
เอามา ไล่กินด้วย
ใบที่สาม
จะกินหยังกับข้าวหวานเนี่ยมึงกิน มันไม่ได้กินเนี่ยมึงกิน
719 615 เอาใบที่สี่
นี่ตัวเต็มมัน
ตัวมักบ่เนี่ย
ตัวมักตัวเต็มเลยแหละ
243 750 เอาใบต่อไป 729 750 729 750 โอ้ ตัวนี้งามกว่าหมู่ 7 อยู่หลัก
ตัวรองมัน
นี่ตัวรองบ่ 083 751 ตัวรองตัวกันก็ได้เนาะ 51 919 751
นี่เพิ่นเอามาใส่บุ
ตัวนี้กันไว้เห็นบ่ 040 415
เท่านี้ นี่
มีเท่านั้นละยืนยัน ถือไว้บาดนี้
เลขของจานมีจังซี่
ตกลง
เนี่ยไม่จังซี่ ของจานที่ได้แบบนี้ ของตัวเนี้ยได้จังซี่ เลขเข้ากันคือ 5 หลัก 5 ของจานตรงเตียงที่ได้ 5 กับ 4
4 กับ 5
เออ 4 กับ 5 ว่ามันว่าเข้ากันคือตัวนี้
เออ
ของตัวเนี้ยกับตัวนี้
เออ
เป็นตัวเด่นพร้อม 5 เนี่ย
วิ่งได้แม่นบ่
วิ่งได้เลยล่ะ
สายรูดก็รูดได้แม่นบ่
สายรูดก็รูดได้ มันก็บางที่มาบ่อยากหน่วยก็มีลางเทื่อ
เออ
เอาแน่นอนบ่ได้ตัวเนี่ยเพราะว่ามันมาอยู่สองตัวนี้
เออ
จักสิตัวใดสิมา
มันปีนได้แม่นบ่
ปีนได้ คือ 16 หันมันก็ออก 61 คือเก่า งวด 27 ก็ออก 72 เสีย ระหว่างสองตัวนี้ ตัวใดสิมาแฮงกว่ากัน ตัวนี้มัน 80 เปอร์เซ็นต์นี่ ตัว 5 นี่
5 หนักกว่า
นะ 5 หนักกว่า แต่ว่า 7 นี่ไม่ใช่ 20 เปอร์เซ็นต์ คันมา 5 บ่มา มันออกตัวนี้ปุ๊บ
ไป 79 เลย 779 พุ้นบ่ใหญ่
879 พุ้น
เออ หลักร้อย 7 คือเก่าบ่ 779 579 ไปได้ดีเนาะ
579 ก็ไปได้
759 ไปได้บ่ใหญ่
มันตัวนี้ประมาณ 50 นี่
957 ไปได้คือกันบ่
ตัวนี้ประมาณ 50 เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ 80 เปอร์เซ็นต์ดิ
เอา 77 ได้บ่ ถามเนี่ยบาดนี้
ได้คือกัน มัน
ตัวเป่านี่เนาะ
นี่เป่ามันสิเป่าได้ส่ำนี่
77 นี่
สองตัวนี้คือตัดออกเป็นสี่ก็ได้
เออ
บ่เกี่ยวเลย
เออ
มีแค่สี่ตัวเท่านี้ มันเข้ากันคือตัวนี้ ตัวนี้ กับตัวนี้ กับตัวนี้ กับของจารย์
เอา ขอเรียงลอตเตอรี่อีกเทื่อหนึ่งมึงดู ว่า มีตัวใดเนี่ย เรียงไว้ให้ชัดเจน อันนี้ชุดนี่ชุดจักใบ สองใบบ่ สองใบ 12 ล้าน เฮ้ย สิบ่ถืกใบ 12 ล้านนี่บ่ใหญ่
จักเดียว
เพราะว่ามันที่ปันบักอันนั้นกันไหม
ฮะ
ปันหยังกันก็ล่ะ ปันบัก
เลขใบใดวันเนี่ย 77 77 77 ใบนี้ใบใดจารย์ เฮาปันกันจารย์ รับแล้ว
296 อ่ะ เบิ่งเอาเบิดสุใบดูบาด
มาลุกไว้
ใส่ทางไหน
296750 มีใบหนึ่งอยู่ที่มันไอ้
เฮ้ย ต้องไปเปลี่ยน
เออ 243750
เกลือเข้าไปนี่ คนปันจะแลกะวัน
เอาเห็นหีบัน
โอ้ บ่เห็นดอก แม่บ่เห็นดอก อ้าว
พ่อใหญ่เนียงยืนยัน
บ่เห็นดอก บ่เห็นดอก
สนับสนุนลอตเตอรี่คือเก่าแม่นบ่ครับ
คือเก่า ซื้อลอตเตอรี่มาผู้ละ 10 กว่าใบ
เออ อย่าไป
งมงายในใต้ดิน
อย่าไปเล่น
ใต้ดิน
เอา อย่าไปเล่นทางผิดกฎหมายแม่นบ่ <laughs> โอ้ พ่อใหญ่เนียงยืนยันดีเว้ย
เอาทั้งถืกกฎหมายจังซี่ล่ะ
เออ ให้เอฟซี เอา พ่อใหญ่จันเราเป็นคนบ่ปากลำไรเด้อ เอฟซีทั้งหลายก็ได้ เขาถามเราบ่ปากบ่เว้าหรอก มิดโลด เบิ่งผมขอเราเป็นปีนะ 2 ปีแล้ว ขอออกยูทูบนี่ เราก็บ่ให้ เราว่าเดี๋ยว เราว่า คันเข้าสามตัวข้อยสิยอมออก เราว่า
อย่าเล่นน้ำนะ
เข้า 861 สามตัว เออ เราค่อยยอมออก ก็เถียงกันกับพ่อใหญ่เนียงนี่ล่ะ เถียงกันไปเถียงกันมาก็บ่แม่นเถียงหยังดอก เถียงหาเหตุหาผลแล้ว เลขเจ้ามันเข้ากับเขาเลขข่อยมันมีตัวเดียว เพิ่นหยังว่า มันเข้าอีหลี เออ มันได้เหตุได้ผลของมันก็เข้าเนาะใหญ่เนาะ เอา ใหญ่มีหยังฝากพ่อแม่พี่น้องบ่
บ่มีหยังเลย ได้มีแต่ส่ำนี่แหละ แนวเก่งคำนวณออกมามีแต่ส่ำนี่
เออ
แนวมักแต่ไป
เออ แนวมักเนาะ
เฮ็ดไปตาม นี่มันเลขคำนวณ
เออ
ให้บอกเขาได้ไปเลขคำนวณหมดเด้
เออ
บ่เลขฝัน บ่เลขพระ บ่เลขสงฆ์องค์พระเจ้าอันใด
คันเข้ามันเข้าจ้าๆ เนาะ
เออ คันเข้าเข้าเต็มก็เต็มเลย
เจ็ดแปดงวดแล้วแม่นบ่ที่เข้าต่อกัน
แปดงวดแล้ว ติด
แปดงวดบ่
เออ โตมามันสิมาตลอด
เออ
ระหว่าง 5 กับ 7 จังซี่ มันสิมาตัวหนึ่งจนได้
เออ
สิไปบนบ่ล่างบ่รู้จัก
มันมีประตูกินเฮาบ่ใหญ่
มีก็มีน้อยนักนะ
ประตูกินเฮานี่ย้อนทางปิ้นแม่นบ่
เออ ย้อนทางปิ้น
<laughs> ได้ยินข่าวว่ามันกินใหญ่ 72 27 นี่แม่นบ่
เออ
ดึก
27
ดึก 27 ตั้งหลายแม่นบ่
หลายโพด
เออ คันได้ได้เป็นแสน
เอ้ย ได้เป็นแสนตัวกำ
ออก 72 นี่หว่าเด้
ลอตเตอรี่กำบังงางนี่เนาะ
<laughs> มันกินเฮาทางปิ้นเลยเนาะ
เออ กินได้
มีประตูเดียวเด้อ พ่อแม่พี่น้องที่มันกินเฮา อันพ่อใหญ่ว่ามันกินทางปิ้นนะเพิ่นว่า นี่ละ พ่อใหญ่เนียง เราก็ยืนยันว่า ให้สนับสนุนรัฐบาล อย่าไปใช้ในทางที่ผิดนะท่านเพิ่นว่า นอกจากดูเพื่อบันเทิงสนุกสนานแล้วก็สนับสนุนรัฐบาล
คิดเป็นแนวทาง
ให้คิดพอเป็นแนวทางเนาะ โอเค โอเค ครับ ปู่เยี่ยมพารวยกับอำลาพาจาก คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปส่งท้ายละ สรุปของพ่อใหญ่เนียงเน้นๆ ให้ละ ผู้ใดชอบก็ยกนิ้วกดไลค์ให้ ผู้ใดบ่ชอบก็ผ่านนะครับ รอพบกันงวดหน้า ว่าซั่นเพิ่นว่า ครับ ปู่เยี่ยมสวัสดีครับผม